ยังมีชีวิตอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่ถามว่าเออเวลานี้เขามีพระอริยเจ้ามากเทวดาทำบุญต่อได้ อยากจะทราบว่าลูกกุมารทอง และ แม่โบคลี่เนี่ยเป็นพระอริยะหรือยัง เธอตอบว่าเป็นแล้วเจ้าค่ะ ที่หน้ารัศมีกายไม่สวยมาก ถามว่าโบคลี่จะลงมาเกิดอีกไหม ก็บอกว่าเวลานี้เขาหนีกันทั้งนั้นเจ้าค่ะ ไม่มีใครเขาอยากเป็นมนุษย์ดิฉันก็เลยหนีบ้าง ถามว่าพวกที่มาทั้งหมดเนี่ยโลกโลกของฉัน ที่นั่งอยู่เจ็ดแปดคนนั่นเคยรู้จักมาก่อนหรือเปล่า เธอก็เลยชี้ไปที่ตุ๋ย พอคนนี้เคยเล่นมาด้วยกันเจ้าค่ะ แต่ว่าพวกนั้นไม่เห็นนั่งคุย คุยไปคุยมาอยู่พักก็เป็นอันว่าถึงเวลา ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นฉันจะลา ถ้ามีโอกาสแล้วก็ช่วยสงเคราะห์ด้วยนะ แล้วก็สงเคราะห์สองคนผัวเมียนั้นโดยเขาดีจริงๆบอกไม่เป็นไรเจ้าค่ะเป็นพี่น้องกัน ถามว่ากลางคืนจะไปคุยเขาได้ไหมบอกไม่ได้แล้วคนผู้หญิงเขากลัวผีเจ้าค่ะ เดี๋ยวเขาหาว่าดิฉันเป็นผีดีไม่ดีบ้านช่องพังหมด เป็นอันว่าคุยกับโบคลี่โดยศาลเจ้าแม่ไทรงาม เวลานี้เธอเป็นพระอริยเจ้า กุมารทองก็เป็นพระอริยเจ้าเป็นคนที่มีอำนาจสำคัญอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ต้องคิด ลูกลูกฟังแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างลูก เพลินนะ ฟังแล้วรู้สึกว่าเพลินแต่พ่อคุยให้ฟังเนี่ยพ่อต้องการให้ลูกคิด ว่าบัวคลี่เนี่ยความจริงก็มีชีวิตเป็นเราเรานะ ใช่ไหมลูก ทุกคนแล้วไปใช่ดีแล้วลูก และบัวคลี่ก็เป็นคนสวย บัวคลี่มีสามีเป็นพระบำราบหรินหรือขุนแผน เป็นแม่ทัพใหญ่ของสมเด็จพระพันวษา พระพันวษาได้ดูว่าพ่อจะไล่ไปเป็นรัชกาลที่แปดของสุโขทัยของของอยุธยา พระเจ้าสามพระยา รัชกาลที่เท่าไรไม่ทราบ พระเจ้าสามพระยานี่ชื่อจริงๆรู้จะเป็นพระอะไรสมเด็จพระอะไรนะนึกไม่ออกไปแล้วนะ นึกไม่ออกบางที่เขานึกออกบางที่เขานึกไม่ออกขี้เกียจทนถาม อย่าลืมว่าเธอเป็นคนอย่างเรา เดิมทีเดียวเธอก็มีขันธ์ห้าอย่างเรานึกดูให้ดีนะลูกนะ ในเวลานี้เธอมีกายเป็นทิพย์ขันธ์ห้าไปไหนลูก หายไปหมดแล้วจมดินจมทรายไปหมดถูกลูก และลูกคิดหรือเปล่าว่าขันธ์ห้าของเราทุกคนเนี่ยจะต้องเป็นอย่างบัวคลี่ ทุกคนยอมรับว่าเป็น สมมติว่าทุกคนจะตายเวลานี้จะห่วงขันธ์ห้าคือร่างกายไหม พอทุกคนตอบว่าไม่ห่วงดีมากลูก แต่ว่าอย่าลืมนะลูกนะเวลานี้เราคุยกันเรื่องธรรมะ ขณะใดที่คุยธรรมะ ฟังสนทนาโดยธรรมขณะนั้นจิตย่อมว่างจากกิเลส แต่ว่าเวลา